แดดแรงอากาศร้อนแบบนี้มีวิธีดูแลผิวยังไงให้ขาวเนียนใสโดยไม่ต้องดื่มไม่ต้องฉีดและไม่ต้องกินยา เคล็ดลับต่อไปนี้ที่หลายคนทำแล้วได้ผลจริงมากกว่า 90% จริงๆแล้ววิธีดูแลผิวให้ขาวเนียนใสวิธีนี้มีมานานทั่วโลกเลยก็ว่าได้ นินตรารู้ว่าคุณคงเคยเห็นสปาและคุณคงรู้ว่าการทำสปาผิวนั้นมีอยู่ทั่วโลก และไม่มีสปาร้านไหนที่ไม่รู้จักการสครับผิว จริงๆ แล้วถ้าอยากมีผิวขาวเนียนใสขั้นตอนแรกในการดูแลผิวที่สำคัญ นั่นก็คือการผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดไปเพื่อเผยผิวใหม่ให้ขาวกระจ่างใส คุณเคยเจอปัญหานี้เหมือนกันไหม เมื่อก่อนเองนินตราใช้อะไรก็ไม่ขาวขึ้นสักที ขาวขึ้นแต่ก็ช้ามากไม่ไปไหนสักที ไม่ดีไปกว่านี้ จนมาลองใช้สครับขัดผิวทำสปาด้วยตัวเองที่บ้าน แต่นินตราเลือกใช้สครับที่กลิ่นหอมเนื้อนุ่มละเอียดและต้องไม่บาดผิว ที่สำคัญสครับที่ใช้สามารถใช้อาบน้ำแทนสบู่ได้เลย ก่อนหน้านี้ก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะคะว่าสครับขัดผิวใช้แล้วจะได้ผลจริง คิดว่าคงนาน 2 เดือน 3 เดือนกว่าจะเห็นผล แต่พอมาใช้จริงผิวนุ่มตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ จนคนใกล้ตัวทักว่าผิวเนียนจัง พอใช้ทุกวัน 1 อาทิตย์รู้เรื่องเลยว่าดีจริง จึงแนะนำให้เพื่อนได้ลองใช้ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้จริงๆ และนินตราได้ส่งไปให้คุณแม่ที่ต่างประเทศได้ใช้ สรุปไม่ถึงเดือนยอดสั่งส่งไปยุโรปเกิน1,000 กระปุก ทุกวันนี้ยังส่งไปที่สปป.ลาวและสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อลงทุนดูแลผิวพรรณแค่เดือนละ 240 บาท ประหยัดเงินไปได้เกือบหมื่น เพราะเมื่อก่อนต้องมองหาของแพงไว้ก่อน เพราะคิดว่าของดังของแพงต้องดี แต่ก็ไม่ได้รับประกันคืนเงิน ส่วนสครับขัดผิว LP Gluta Scrub ใช้ครั้งแรกไม่รู้สึกถึงความต่างขอเงินคืนได้เลยค่ะ ของถูกมีการันตีอย่ารอช้านะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นส่งด่วนฟรีราคา 240 บาทเท่านั้นทั่วประเทศ สั่งก่อนสวยก่อนเพราะความสวยรอไม่ได้ LP Gluta Scrub